ก็คลิปนี้ก็เรามาคุยกันเรื่อง cardio นะครับ Cardio โซนสองเราจะมาคุยกันเรื่องโซนสองจริงๆครับคราวนี้ก็ฝึกลูกกลิ้งนะครับภาพก็ผมก็เอาบรรยายตามไปนี่นะครับ ก็เดี๋ยวดูมาดูครับว่าการฝึกลูกกลิ้ง การจัดระเบียบร่างกายเป็นยังไงครับก็แนวทางผมครับก็ผมจะให้ยกเท้าขึ้นนะครับท่าพื้นฐาน basic นะครับ คุณให้ดูนะครับหลังก็คือจะไม่แอนนะครับเนี่ยครับหลังมันก็คือมันจะต้องงอตลอดเวลาล็อกนะครับหลังแอนก็เตรียมตัวเลยครับไม่นานก็ปวดหลังล่างแน่นอนนะครับ ก็คือแนวทางครับแอดมินหญิงก็ปัจจุบันก็ยืนกลิ้งได้แล้วครับเราจะมาคุยเรื่อง Cardio โซนสองนะครับหลายคนอาจจะได้ได้ยินว่าตื่นเช้ามาครับต้อง Cardio โซนสองตอนท้องว่างนะครับ แล้วก็ ทำไมต้อง Cardio หลังฝึก weight training นะครับ ก็หลายคนก็คือจะได้ยินนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์ให้เลยนะครับ เคส เดี๋ยวนะต้องบอกเคสตามเป้าหมายนะเคสที่ก็คือต้องการลดไขมันนะครับต้องต้องบอกก่อนเคสที่ต้องการลดไขมันนะครับ ก็ทำไม cardio ก็คือหลังตื่นนอนผมจะอธิบายนะครับไม่ใช่ว่าเคสที่ว่าสร้างกล้ามนะครับ ไม่ได้เคสที่ว่าคนผอมแล้วสร้างกล้ามไม่ใช่ครับไม่เหมาะครับ มันจะต้องตอบโจทย์นะครับการ cardio ครับ ตอนท้องว่างมาคือหมายถึงว่า ก็คือเราเรานอนมาก็คือทั้งคืนนะครับสมมติว่าเราเมื่อวานออกกำลังกายฝึกเวทอะไรก็ตามแต่กินข้าวนะครับกินข้าวสองทุ่มแล้วก็สามทุ่มเรานอนนะครับ เราตื่นมาประมาณก็สมมติว่าหกโมงเจ็ดโมงครับคุณนับไปดิสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มหก หนึ่งสองสาม เท่าไหร่แปดสมมุติว่าเราตื่นมาแปดชั่วโมงนะครับ ในระยะเวลาที่เรากำลังนอนหลับนะครับหลายคนก็คืออาจจะคิดว่าร่างกายไม่ได้ใช้พลังงานนะครับ ขณะที่เรานอนหลับนะครับร่างกายเราก็ใช้พลังงานเพราะว่าอวัยวะทุกส่วนร่างกายต้องทำงานตลอดเวลานะครับ แล้วก็ตับหัวใจไส้พุงสมองสมองอะไรก็ต้องทำงานนะครับ ก็คือที่เขาวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์นะครับเรานอนอยู่เฉยๆนะครับ ร่างกายมันจะเผาผลาญประมาณสามร้อยถึงเกือบเกือบห้าร้อยแคลอรี่นะก็โดยเฉลี่ยตามร่างกายของคนนะครับ ก็นอนอยู่เฉยๆเขาก็บอกว่าทำไมก็คุณภาพในการนอนอ่ะสำคัญนะนอนแค่แค่การนอนก็คือสามารถลดไขมันได้คุณหลายคนก็คงจะได้ยินนะครับ เมื่อร่างกายครับ มันนอนหลับนะครับมันใช้พลังงานแคลอรี่นะครับ ก็คือ พอเราตื่นมาปุ๊บก็ ตอนนั้นก็คือ ไกลโคเจนนะครับมันก็คือมันจะเหลื่อมๆมันก็ว่าจะถูกใช้ให้หมดนะครับ เพื่อไกลโคเจนพลังงานสำรองครับถูกใช้ก็คือเวลาเรานอนมันเริ่มจะหมดหรือหมดอะไรก็ตามก็คือระบบการทำงานของร่างกายก็คือไขมันครับมันจะสามารถออกไปจากร่างกายได้ก็ต่อเมื่อ ไกลโคเจนพลังงานสำรองหมดนะครับแล้วเรานอนอยู่เฉยๆนะครับไกลโคเจนก็มัน ก็คือจะถูกใช้เกือบหมดครับเขาถึงให้ cardio zone สองนะครับ cardio zone สองก็คือ cardio ในโซนที่ว่าคือเราสามารถพูดเป็นคำๆได้ปกติเนี่ยครับ ร่างกายมันก็คือถูกใช้ก็คือพลังงานสำรองมาแล้วเขาถึงให้ cardio zone สองให้คุณดูนะครับ ทำไมก็คือนักเพาะกายในช่วงที่เขาลดไขมันเขาตื่นเช้ามาท้องว่างซัดกาแฟดำแล้วก็ไปเดินตะไปเดินตามสวนตามลู่วิ่งเพื่อเอาไขมันออกเนี่ยครับ แล้วก็มามาคุยกันเรื่องที่สองนะครับแล้วทำไมต้อง cardio หลัง weight ครับก็ทฤษฎีเดียวกันนะครับ cardio หลัง weight หมายถึงว่าเมื่อก็คือเราไปยก weight training นะครับตามโปรแกรมนะครับกี่ท่ากี่เซตก็ว่าไปแล้วแรงเราเริ่มหมดนะครับ พอแรงเราเริ่มหมดก็หมายถึงไกลโคเจนเราถูกนำไปใช้หมดครับร่างกายมันอยู่ในสภาพสภาวะที่จะเอาไขมันดึงออกไปใช้ครับเขาก็ถึงให้ cardio zone สองนะครับหลัง weight training ครับเพราะมันแนวทางเดียวกับตอนที่เราตื่นนอนนะครับเมื่อไกลโคเจนก็คือมันถูกใช้ไปแล้วครับนี่คือแนวทางวิทยาศาสตร์แบบคร่าวๆนะครับว่า ก็คือทำไมเขาถึงสำหรับเคสที่ลดไขมันทำไมเขาถึงให้ cardio หลังตื่นนอน กับ cardio หลังฝึก weight เนี่ยครับแนวทางก็คือวิทยาศาสตร์ครับถ้าเราไม่มีความรู้วิทยาศาสตร์นะครับเราอยากผอมนะครับ เราไม่ฝึก weight ครับเราก็ตะบี้ตะบัน cardio อย่างเดียวนะครับ จนเมื่อเราไม่ฝึก weight เราก็ไม่มีมวลกล้ามเนื้อที่จะไปเผาผลาญพลังงานครับเรากินอะไรเราก็จะอ้วนง่ายครับคุณจะเคยได้ยินนะครับว่าการลดไขมันที่ดีที่สุดคือการสร้างกล้ามเนื้อไม่ใช่การลดไขมันนะครับ <laughs> คือการสร้างกล้ามเนื้อไม่ใช่การ cardio นะครับการลดไขมันที่ดีที่สุด คือการสร้างกล้ามเนื้อไม่ใช่การ cardio ครับการ cardio หมายถึงการเผาหน้างานเผาหน้างานหมายถึงว่าเรา ดูยก weight จนไกลโคเจนเราหมดแล้วก็เรามา cardio zone สองช้าๆเพื่อที่จะเอาไขมันออกนะครับ นี่ก็คือแนวทางวิทยาศาสตร์แบบคร่าวๆนะครับผมก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรหรอกแต่ผมรู้รู้กลไกกับสภาวะร่างกายการทำงานว่าร่างกายอยู่ในสภาวะไหนก็คือจะดึงไขมันจะสร้างกล้ามคือผมรู้แค่นี้ผมไม่ได้รู้ลึกมันมี detail ลึกๆครับแล้วก็การที่ว่าการมีหุ่นดีสุขภาพดีมันไม่จำเป็นจะต้องรู้ลึกครับแค่คุณรู้ว่าสารอาหาร macronutrient คุณต้องศึกษานะครับว่ามีอะไรบ้างแค่นั้นแล้วก็พื้นฐานครับของท่า compound exercise ครับการฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ครับมีท่าอะไรบ้างครับ weight training เขามีท่าอะไรบ้างแล้วทีนี้เราฝึกที่บ้านเราก็ต้องฝึก bodyweight ครับมันมีท่าอะไรบ้างนะครับแค่นี้นะครับมันไม่ได้มีอะไรที่ว่าจะต้องรู้ลึกเลยนะครับ บอกเลยคุณคือผมไม่ได้ ผมไม่ได้เรียน เทรนเนอร์มาผมไม่มีใบทรงใบ cert ทำไมผม train ได้นะครับ เพราะผมคือใช้ร่างกายลองผิดลองถูกมาก็จนมารู้ว่าอ๋อ ก็คือแค่หุ่นดีสุขภาพดีมันไม่จำเป็นต้องลองรู้เลยนะใครที่เห็นคลิปนี้นะครับ ช่วยกันแชร์ก็ได้ครับ